เอา เอาละครับ สวัสดีครับวันนี้เหมือนกับเกม Roblox นะครับผม สวัสดีเราอยู่กับแบบ Find the Marker นะ Find the Marker ตามหา marker อือฮะมันเล่นยังไงเนี่ย อยู่ไหนอยู่ไหน ให้เราทำอะไรเนี่ยตอนเริ่มต้น I know อืม น่าสนใจนะเนี่ย โอ้โห แบบที่มัน อยู่ในออบบี้อีกทีนึงไปเลย เฮ้ย กระตุกขนาดนี้เลยหรือ มันคัดถูก อืม มันเล่นยังไงเนี่ย ตามหา marker map ตามหา marker ตามหา marker โอ้ยกระตุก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 จัดกระตุกสัตว์เลย มามาวิ่งวิ่ง โอ เคเออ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 กระตุกกระตุกกระตุก เฮ้ย จืดจืดจืด ถ้าโดนปุ๊บนี่คือไม่ได้ตายแต่มันจะร่วง ใน marker อ๋อ ให้เราตามหาตามจุดต่างๆใช่ไหม เอ๊ะมันติดอะไรเนี่ย อืมอันนี้คืออะไรโอเค เจอ marker สีม่วงแล้ว โอเคโอเค mark ตอนนั้นก็คือเหลือ marker นะเดี๋ยว อ๋อปีนไม่ได้นี่ นี่เจอแล้ว marker กระบองเพชร แล้วเราไปจับได้ไงเนี่ยเมื่อมันมันมันมีมันมีหนาม เอเลี่ยนมันคือเอเลี่ยน มันกระตุกมากเลยอะไปที่ setting ก่อน setting setting กระตุกชิบหาย กระตุกมาก กระตุกมากแม่ เออเออเออโอเค มันจะผ่านเออไม่ผ่านเราต้องเดินลัดไปเลยอ่ะ เดินไปเลยเออแม่ โหเกือบ เกือบเต็มหน้าเออเต็มหน้าไปแล้วโอเคข้างบนนี้ไม่มีอะไร ไง ข้างบนนี้มีอะไร นี่ใช่ไหมหรือเปล่า ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ มันคืออีนูบ นี่คืออะไร ฮะ ฮะ What นี่ไง อ๋อ นี่เจอแล้ว ใช่ไหมเนี่ย อ๋อมันเอาหัวมง นี่แอนิเมชันไปไหนมา ต้องมีอะไรกว่านี้สิก็เดินไปได้ Easy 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 เฮ้ย อืมมัน มันมีพิรุธนะข้างบนเนี่ยขึ้นไปข้างบนได้ไหมเนี่ย เออขึ้นได้ขึ้นได้ เออฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อ กูก็งูขึ้นนะมันก็มันเข้าได้ ไง marker มีแต่คนผ่านไปมัน เอาไม่ใช่เหรอ marker เนี่ยใช่ไหม ต้องใช่สิมันมันมันนั่นไงว่าละ เอออ๋อ อ๋อเนี่ย what เอาฮะเราขึ้นมาข้างบน โอเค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  เดินเดินใจเย็นใจเย็น ฮะ มันได้อะไร มันมี marker กี่อันไม่รู้เลย marker แกหายไปไหนหมด ตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันไปเอาปี้นะเดี๋ยวค่อยเล่น ข้างในนี้ก็ไปได้นี่มันก็ต้องมี เนี่ย เลโอ basic basic ทั่วไปนะ แล้วมันทางขึ้นไหมเนี่ยหรือว่าจะต้องขึ้นไปทางนี้ โอ้โหโหโหแป๊บนึง เปิดแสงก่อน เออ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  โอเคโอเคนี่ ผี marker เออมันนี่ไง ผี marker อันนี้จะต้องเปิดไฟสูงจริงๆนะถ้าไม่ถ้าเปิดไฟไม่สูงไม่ได้ Ghost marker เอ้าได้ตลาดมาด้วย เอ้ยอะไรอะ marker อะไร โอ้โหคุณลุง ผีเมื่อกี้ก็มีแล้วอันนี้อะไร มันมีแค่อันเดียวเหรอ อืมมีพิรุธนะบ้านหลังนี้ ช่างมันเถอะ ไปบ้านหลังนี้ มันก็จะเหมือนกัน แต่ก็จะมี โอ้ยกระตุก เซิร์ฟมัน วี ไอ พี ไหม ไอไอเออรอดโอเครอดรอด เฮ้ยโอ๊ะ เซิร์ฟ วี ไอ พี มีไม่ถามจริงเด้อแค่นี้ แค่นี้ ไอเออรอด โอ้ยเพื่อนไปได้เลยอ่ะเออไปเลยเอ้ย โอ้ คนมันเยอะเหรอวะทำไมมันทำไมของเพื่อนมันกระตุกแต่ของเรามันไม่กระตุกเอ้ยไปไปเลยไปเลยไปเลยเอ้ย เออ ฮะ นี่คืออะไรน้ำใช่ไหมเอ้ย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 มี มีตรงนั้นอยู่นะฉันเห็นนะอย่าคิดว่าไม่เห็น ขึ้นได้ไหม ตรงปล่องไฟตรงนั้น โอ้นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อ่ะ อยู่ตรงนี้นานยังครับ อะอีปีกเหรอโห น้อยคนจะเห็นใช่ไหมล่ะ ฮะ ฮะ ทำไมบ้าน What นี่ไง Black อะไรอะ Marker อะไรอันนี้ก็ได้ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ไปเลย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 ไป โอ้ยติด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 ออกมาก่อนฮะ อ๋อคริสตัล คริสตัล marker ไม่ใช่ฉันจะออกฉันอยากออกไป ฉันอยากออกไป เอ้ย ไปว่าไปที่ spawn ก่อนปวดหัวจริงๆอันอันนี้ อะไรอ่ะ Teleport to the gallery เฮ้ย โอ้ อันนี้ก็คือทั้งหมดที่เราต้องหาใช่ไหม โอเค โอ้ยยังมีชั้นสองอีก What the fuck เฮ้ออันนี้ ไป อันนี้ดูแล้วดิ นั่นในซอมบี้มาร์ค marker มันยันไปถึงซอมบี้เลยเหรอวะ ฮะ ลงไปข้างล่างมันต้องมี เป็นปลา marker นั่นไงมันไม่ใช่ปลาแต่มันคือ marker เออ ผมไม่ได้ไปดูจากใครเลยนะ จากช่องจอนนี่ช่องใครไม่ได้ไปดูเลยนะ แล้วทำไมมันเก็บไม่ได้นี่ไง Dark Blue Dark Blue คิดหรือว่าฉันไม่เห็น ค่อยลอยขึ้นไปดีกว่าเกมนี้นี่ใช้เวลาเล่นนานนะ พูดตามตรงนะใช้เวลาเล่นนานมาก ตรงก่อนโอ้โห ต่อ อี พี สองได้ไหม นานจัด ตามหา marker ยาวๆฮะ marker ที่หายไปจะไปโรงเรียนอยู่แล้วเชียว แล้วมีคนเอาไปแกล้ง เฮ้ยมันเร็วเกิน โอ้โห อือ obby โอ้ย obby ของแท้เลยฮะ obby ของแท้เลย มันมันแบบนี้นี่มันก็สร้างสรรค์ไหมมันมันก็สร้างสรรค์นะ เป็น obby ฮะ obby ทำไมมันชอบ lag อะ What เออ ว่าทำไมมันไม่ได้อะ มันต้องใช้ speed วะ speed ก็น่าจะเกี่ยวใช่ไหม เออไม่เกี่ยวมั้งเออเกี่ยวแหละเพราะเมื่อกี้เกือบขึ้นได้แล้ว Marker นะมันคือ marker อะไรวะ น่าจะเป็นบอส marker ที่ผมเห็นที่มันเป็นตัวใหญ่ๆ อ่ะถ้าไม่รู้อ่ะคนตัดต่อ คน insert ให้ดู อืมน่าจะเป็นอันนั้นแหละนะ ลำบากคนตัดต่ออีกแล้ว โอ้ยกระตุก Marker นี้ขอเป็นรอบสุดท้าย แล้วจบคลิปเลยโอ้ยมันกระตุกจังเลย กระตุกจุงเบย เอ้ย มาดูนี่ก่อน marker สุดท้ายแล้ว วัดเข้าไม่ได้ยังไงอะ ฮะ ฮะ ยังไงต่อ นี่คืออะไร ฮะ Epic เรามาที่ดินแดนต่างๆนี่บ้างนะ โอ้ยนี่กูก็เพิ่งเห็น snowman เออ snowman เออ snowman marker โอ้ยจะปวดหัว บ้านหลังบ้านหลังนี้บ้านหลังสุดท้ายละ มันต้องมี ทำไมมันมืด แปลกๆเพื่อน เฮ้ยเอ้ยเพื่อนลงมาเพื่อนลงมามันต้องมีอะไรเนี่ย ใช่ไหม เนี่ย มันอยากฆ่าตัวตายนี่นะ โอ้ย นี่คืออะไร เข้าไปข้างในแล้วเจออะไรไหม มันต้องมีดิ โอเคไม่ไม่น่าจะมีแล้ว เดี๋ยวขอต่อ อี พี สองเลยละกันนะ โอเคนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อี พี สองมาแล้วแหละครับผมไปบาย